พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมลำเลอค่าตักกะศิลานคร ต้นไม้ใหญ่และทุ่งนาอำนวยข้าวปลาทรัพยากร ถิ่นอุดมร่มเย็นยิ่งใหญ่บวรคู่ควรนามนครมหาสารคาม
พระธาตุนาดูนยืนค้ำคูณพุทธธรรมนำใจ พระพุทธกันทรวิชัยพระเจริญราชเดชรักเมืองเรืองนามกลางกู่ชุมชนโบราณวนอุทยานแก่งคานงดงามสถาบันการศึกษาพระอารามร่วมเสริมส่งศีลธรรมพัฒนาประชากร
เมืองศูนย์กลางการศึกษา ศาสนาวัฒนธรรม อู่ข้าวน้ำเศรษฐกิจบัณฑิตคนดีมีเกียรติขจร ธงเหลืองน้ำตาลคู่เมืองห่มความรุ่งเรืองคุ้มครองนาคร สืบธำรงเผ่าพงพุทธันดรจากจำปาศรีนครเป็นมหาสารคาม
เมืองที่มีสายน้ำชีไหลผ่าน สะดืออีสานศูนย์กลางบ้านเฮา
แหล่งอารยธรรม คู่วัฒนธรรมแต่นานเนา
เมืองบ่มีภูเขา สาวงดงามคือมหาสารคามบ้านเฮา
ผ่านความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงประชาชนจิตอาสาเพื่อสร้างสรรค์และส่งเสริมให้จังหวัดมหาสารคามก้าวสู่การพัฒนาอย่างยืนยั่งยืนและเป็นที่รู้จักในระดับประเทศและนานาชาติทั้งด้านวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเศรษฐกิจรากฐานและภูมิปัญญาที่มีคุณค่า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีเมืองมหาสารคามและงานออนซอนกองยาววาปีปทุมในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ที่ดิฉันประทับใจมากๆนะคะตั้งแต่ตลอดทางที่เดินทางมาค่ะพี่น้องนะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในกลุ่มอายุไหนนะคะตั้งแต่ท่านผู้อาวุโสนะคะ วัยทำงานนะคะคุณน้าคุณอาหรือแม้แต่เด็กวัยรุ่นนะคะที่เป็นเยาวชนของพวกเราเด็กเล็กๆในระดับอนุบาลประถมก็ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนร่วมมาเป็นส่วนสำคัญร่วมในกิจกรรมในวันนี้ด้วยดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงพระวิญญาณของบรรพบุรุษผู้สร้างเมืองมหาสารคามแห่งนี้ได้โปรดดลบันดาลให้จังหวัดมหาสารคามนั้นมีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ และได้ดลบันดาลให้พี่น้องชาวมหาสารคามประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ขอให้งานในวันนี้ประสบความสำเร็จดังวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการให้ทุกๆคนได้มีความสุขในกิจกรรมที่เป็นงานใหญ่ของจังหวัดนี้กันทุกๆคน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เมืองมหาสารคาม และงานออนซอนกลองยาววาปีปทุม ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคามนะครับขอบคุณนะครับค่ายมวยดาบรันสารคามครับโดยร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลครับขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามขอบคุณมหาวิทยาลัยมหาสารคามขอบคุณโรงเรียนพดุงนารีขอบคุณโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามขอบคุณมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคามครับ มือบังคมก้มกราบน้อมลำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอน เทพพนมพรสีหน้าอรชร
เอาเด้อว่าตัวนั้นทวันคือขามทะเลิงย่ำเป็นดีมีเดือนเงินใหญ่มาส่งไก่พอดานชิตาเสาสารเสือส่วนบวนทีเสียงสิริสารคามเพียงแล้วบ่มีแผ่วยังลุ่งเรืองสมเป็นมิ่งเมืองมานานนานตั้งแต่ร้อยหกสิบปีรวมเขาแล้วนะมหาสารคาม
คือใครอีกผ้าไหมเลิศล้ำเหลือค่า พุทธมณฑลอีสานถิ่นอารยธรรมงามตาถึงร้อยหกสิบปีมา
ท่านนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจะช่วยนะครับ
มีนามว่า มหา
รำนะฮะ
สา รคาม
ท่านผู้ว่านะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เมืองงามคนก็งามน้ำใจดีแท้เชิญแวะมาเยี่ยมมาส่องถือกันเป็นน้องละแม่นละพี่น้องกันไว้กันละแม่นตัวแดง
มาแล้วนะครับ
เด้อแฟนฟังเอ้ยเด้อแฟนฟังเอ้
ท่านนายกอบจมหาสารคามครับ
ย โอ้นอไปบ่เคยก็มาเห็นมาพอ ยังรอลุงป่ามาส่องสารคามเมืองงามบ่ทอง คนยองกะละแม่นว่าดี เด้อคนงามเอ้ยเด้อคนงามเอ้ย ร้อย
สวยงามจริงๆเลยนะครับ
ศูนย์กลางบ้าน
น้ำตาจะไหลเลยนะเนี่ย
แหล่งอารยธรรม คู่วัฒนธรรม แต่นานนม
เมืองบ่มีภูเขา สาวงดงามคือมหา สารคามบ้านเฮา
โอ้ โอ้ละโอโลดนะมาชนะสารคามบ้านเฮาเชิญหมู่เจ้ามาเที่ยวมายามคนสารคามน้ำใจบ่แรงกินแกงต้มลาบผมเข้าท่าทั้งผักทั้งปลาเฮาหาไว้ตอนเชิญมาก่อนบ้านใส่หมอลำชมวัฒนธรรมของดีมีค่านั่นบุญเบิกฟ้าที่สารคามบ้านเฮา
ที่สารคามนครจำปาสี ผ่านกาลมาหลายพันปีก็ยังมีมนต์ขลังเรื่องราว
แวะมาอำเภอแกดำหามองงามๆเซลฟี่จากข่าว
สะพานไม้งามทอดยาว โพสต์ลงออนไลน์บอกข่าวให้คนอื่นเขามาเที่ยวมายามเมืองสารคามมีแต่แนวน่าสะออนเมืองสารคามมีแต่แนวน่าสะออน
ขอเสียงปรบมือดังๆครับผม ขอให้นางรำทุกท่านอยู่ประจำจุดนะครับคู่เดียว